เดี๋ยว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  เราจะ เล่นสนุกสนานกัน ใช้เมนทอสกับเป๊ปซี่เอาใส่พร้อมกันเลย เร็ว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 ว้าวว้าวหล่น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  ใส่เร็วๆดิลูกใส่ให้หมดใส่ให้หมด อย่าหยุดใส่ใส่เลยอย่าหยุดใส่อีกใส่อีกใส่อีก ใส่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 เร็วๆใส่เร็วๆมันจะหมดขวดแล้วลูก ใส่เร็วๆใส่เร็วๆเออไม่ขึ้นแล้ว ใส่เร็วๆเลยใส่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  ได้ไหม มันฟูแค่เม็ดแรกเหรอ ไม่ได้แล้ว
อยากเอาอีก
หมดแล้วลูก
เล่นอีก
ฮะโอเคไว้แก้ตัววันหลังนะ
อยากเล่นอีก
อ้าวอันนี้เปลี่ยนมั่งเป็นภูเขาไฟระเบิดใช้น้ำผสม ระวังระวัง น้ำผสมน้ำส้มสายชูใส่สี ที่ชอบเอาใส่น้อยเกินอีกแล้วหมดแล้วลูก โซดาไฟหมดบ้านแล้วค่ะ เทไปให้หมดเลยพี่ พี่เทลงไปเลยลูก ค่อยๆระวังระวังเทไปเลยค่ะอย่าหยุดลูก เทไม่ลงอีก โอเคไม่เป็นไร นี่ภูเขาไฟระเบิดเหมือนไหม ค่ะหมดแล้วลูก